เนื้อพี่น้องต้มแซ่บเนื้อสด
หลัง
ยัง
ผสมเนื้อเปื่อย
เนี่ย เปิดอาการ
ต้มแซ่บเนื้อสด มาเด้อพี่น้องมาเด้อ มาเด้อพี่น้องยายสว่างมาเด้อมามามาหันมาหันมา
จ้าจ้า เจ้าคน
มายายสว่าง
หืม
ฮะ
ยัง
อีหยังล่ะ
ต้มแซ่บเนื้อสด
หืม
ต้มแซ่บเนื้อสด
กินอะไรจะแค่
อันนี้ก้อย โซเล็กก้อยร้อยเอ็ด อันนี้ต้มแซ่บเนื้อสด มายายดมมา
รอค่ะอะไรค่ะ
เดี๋ยวผมจะแกะ ผักแล้วบัดนี้ ไปแบบเร็วๆแล้วเขาไปตัดเอา นี่ครับงานผักกระโดนบุ้ย
พักของเราเรื่องเก่า
ไปปั่นเหลาเบิดต้นนะโหลด
ข้าวเหนียวอยู่ใส่เตะบ้าน
เขานั้นมาแต่เหี้ยน เขาปั่นเหลาเบิดต้นนะโหลดไปตลาดผักกระโดนกระเดิน จากนั่นสิ โอ้ยผักกระโดนเหลาเบิดต้นโหลด
ตั้งให้อัน
อันนี้
ไม่กองอันมีบอันยัง
ผมเอาไปเก็บแล้วผมเตรียมตัวจะเปิดแล้ว โอ้ยอย่างจะแสบอีกเด้อ
เอาแม่ว่าเห็นกัดได้ในกองอ่ะ
ตักแตนในกล่อง ป้า
ว่า ป่าจ่าเลย
โอ้
ตั๊กแตนมันเนี่ยทอด
พอกินของเราอีกแล้ว
ตั๊กแตนหนึ่ง
คือมันใส่ซ้ำกระหลัง
แมน ตั๊กแตนหนึ่งเขาอันนี้ มันแสบบ่ล่ะก้อยร้อยเอ็ดเนี่ย แซ่บ เลยนะ คนเขามามักเบิ่งดอกกินแนวนี้ คนเขามักเบิ่งกินอะไร จัง มาเลยต้ม
บ่
<laughs> มันเคี้ยวยากเนาะ
อ่ะ
ครับสิติดฟันติดหยัง โอ้ยกินดิบในเพิ่นบ่ได้ดอก
ผมกินมาหลายดอกเดี๋ยวจังหน่อยก็ไปขัว
กินสุก
ซิมซื้อ
บ่
เขากินเสร็จหลายปานนี้ มันไปซื้อลาบ พอทั้งผุ่นไหม
น้อย
หมองสี่แยกกันบ่สี่แยกข้องหนังบ่
อืม
เฮ้ยบ่ได้บ่เคย
บ่ ไม่มีที่ไหน
แพงกัน
นี่
แพงกัน
ไหนมาซ้ำนี่นี่
อย่าลงเด้อ
เคยอาจารย์ ก็คือเคยอาจารย์
มางานยาสว่าง
อย่าลงนี่ ซื้ออันนี้ให้ย่าย
อะไรวะ
ซื้อหยัง
นั่นแหละ
ซื้อหยังครับ ฮะ
อันคนอันนั้นนะ
โอ้คนมาอัพแบ่งเพิ่น
ว่าคนเขาเฮ็ดนะ
อัพแบ่งสู่โทรศัพท์
คือเครื่องใหม่มาใส่
เป็นนางสวด
อ่ะเป็นมันใส่แบงค์ได้
มันติดยัง
ไม่จะไหน
ว่าเพิ่นว่ามีคนเฮ็ดอยู่
ยอดแบ่ง 20 ไม่ได้
โอ้มันอยู่ที่พลาสติก
อืม
มันหวานบาโคดนี่
นั่นแหละบอกว่าบอกให้ยายแน่
แม่นอยู่ เครื่องใหญ่มันเครื่องรุ่นเก่าแห้งนะ
ฮะ
อืม เดี๋ยวถามสร้างเพิ่นเพิ่นสร้างเพิ่นอยู่แถว โซนนั้นเพิ่นสิมานี่บ่ ต้องถามเพิ่นก่อน
มันสิบ่มาโตบ่อยากได้เงิน
บ่เขาบ่มาบ่เดี๋ยวเขาจะโทรหาเครือข่ายเขาเอง
ฮะ
คือสั่งซ่อมรถนั่นล่ะเขาสิหาเครือข่ายเขาเองดอกเขาโทรบอกหมู่เขา
<laughs> เดี๋ยวไปหาเครือข่าย
บ่เอาหานี่
อือ
เขาอยู่ศรีเกษเขาสิอาจสิมาอยู่มั้งผมว่า
โดนๆกินเทื่อนึง
เดี๋ยวโทรบอกเพิ่นอัน
เรื่องหยังตัว
อีหยังอันตัวนั้นดิบ
บ่
อีหยัง
เออสุก
ฮะ
สุก
ต้ม
ต้มอีหยังคือจังแดงจังคือ
ต้มเนื้อ
คือบ่แบ่งให้ยาย
มันเป็นอันนี้
ยายบ่กินเป็นบ่แบบนี้
โอ้ยยายบ่กินเลย
บ่กินเลย <laughs> บ่แตะเลย
เดี๋ยวทอดตั๊กแตนให้ยายกิน
เรากินอยู่
เอาคนโดด ยายกินยาก กินง่าย
ผู้เฒ่าเนาะ
คือกันยายโยกเหมือนกินหยังไงกินอะไรตะปงตะแกว
เดี๋ยวปนตั๊กแตนสู่กิน ใส่สูตรหลายๆก็แซ่บดอก เขาบ่เป็นนะใส่สูตรหลาย
เอ็นบอกไอ้น้องไม่ตี ไปไหน
คนนั้น
เขา กระตุก
หมายเลขหนึ่งข้าวเหนียว เอาลูกข้าวเหนียวเนาะ
บ่ได้ฆ่าเชื้อย่านอยู่
อืม
สมัยก่อนยังฆ่าเชื้อกันให้กิน นึ่งเช้ากินแล้ว
ได้เข้าไปในเงินลูก
ย้อน นี่แหละ
ไหน
หัวคุกแป๋วเขาโรงพยาบาลนี่แหละ
มันอึ้งมาคนขับเข้าไปไม่ใช่เงินก่อน
ของดิบของดึบ
มันจะอึ้ง
หลายคนอยู่
แม่นอยู่
ยกหน่อยเลย
พี่อ้ายข้อยก็นี่แหละคือกัน
บ่ค่อยดีเลยเนี่ยกินได้บ่หลายเอาว่าไปหน่อยเอาใส่ นี่แล้ว เอาใส่สุกแล้วให้มันสุก ได้แค่นี้แหละ สามคำสี่คำ
วันลูกข้าวเหนียวก็กินอะไรก็แซ่บ ลูกข้าวเจ้า ลูกเมนกินเอาลูกข้าวเจ้า
บอกว่าเขมร
ปกติผมก็ กินข้าวเจ้า
บ้านผมกินข้าวเจ้าเลย
ได้ก็กินข้าวเจ้า เอางานก็หนัก
ยายเอาไปแต่วัด เอาข้าวเหนียวไปวัด
มื้อนี้ยามแลงก็ซื้อกับข้าวมาสู่กันกินก็ได้มานั่งกินจั่งซี้ หรือสิไปนั่งกินในบ้านผมก็ได้
อุ้มเลยอาจารย์อุ้มเลยยิ้มหัวอุ้มเลย
ซื้อกับข้าวมา30 บาท
อุ้มเลยค่ะ อุ้มในหมอแค่ไฟฝ่า ได้เด้อ
มันฟังหูอยู่ นอกจากลูกมันเว้าให้มันฟัง
โอ้โห
เคี่ยวหมาก เคี่ยวหมาก เคี่ยวหมาก
โอ้โหเรื่อง
ตัวเป็นคนนอนหลับเร็วอยู่บ่
ครับเร็วบ่ ยามแลงผมก็
เขาเจ้ามาจากขายโรตีเดึกนะ มันก็สิมีเสียงเนี่ย เสียงคุยเสียงหยังกันนะ ที่สุ่มหาสุ่มมาจากขายโรตีนะ
นี่หาทุ่ม
ถ้าสมมุติเจ้านอนง่ายบ่ ลงรับลงก็รับเลยก็โอเคอยู่ สมมุติเพิ่นมาดึก เดี๋ยวเขาเจ้าเมียนห้องมันหยังแล้วก็หาทุ่มเที่ยงคืนนะ
แล้วแต่บางมื้อผมก็
ข้อย
นอนประมาณนั้นล่ะแล้วเราที่
ก็นอนฟังธรรมะข้อยก็นอนฟังธรรมะนอน
เรามา
อันนี้เบิ่ง YouTube พระเกจิ จนหลับเอง มันจะเป็นนิสัยดอก หาทุ่มเที่ยงคืนเขาจะมารับ โอ้ยตื่นอย่างนั้น ตื่นตีห้า ตื่นตื่นรับรับตื่นตื่นนอนนอนรับรับตื่นนอนนอน
กระดาษหน่อยอันหนึ่ง
อืม มันแรก มันแรกไม่เสียนเลย นี่แข็ง
ย่า
นอนผมก็นอน
ถูกย่าหลายเขาบอก
นั่นล่ะถ้าบ่เมื่อยแรงก็ถ้าเมื่อยแรงก็นอน
นั่งอยู่ถูกย่าถูกย่าเอา
3ทุ่ม กว่าๆ4ทุ่ม
ฉันรับอะไรรับเงี้ยคือสองคนนั่นบ่ มันจะป้องลงรับเลยนะมันหูเรื่องของเรา
ผู้ใด
สองคน สองคนหน้ามันหูเรื่องของเราแล้ว
แต่เมื่อคืออาจารย์เด้อ
ว่าประมาณกลับมาคุยกันครับครับครับ
โอ้ไม่ได้ไปใต้ดอก
แต่ข่อยได้ยินเสียงก็แกข่อยตื่นเลยเนี่ย
ไปนอนเล่นก่อนเบิ่งโทรทัศน์เบิ่งหนังเบิ่งละคร
ก็ว่าแกข่อยตื่นเลยเนี่ยก็ข่อยสิว่าข่อยรับงานนะ ลงมาลงใช้น้ำข้าวข่อยได้ยินข่อยตื่น
เอาให้หมดเด้อ
หึ
กินให้หมด
เอาแส่อุ่นกินยามแลงก็ได้ บ่เบิดดอกเขาอิ่มแล้ว เดี๋ยวไปงุมแต่อุ่นกินยามแลงมื้อแลงไปกินต่อ มื้อแลงไปกินอยู่นี่ไปกินอยู่นี่ไปกินในบ้านเขาได้ เขารู้บอกอ่อนเฮ็ด บ่อ่อนเฮ็ดอาหาร
บ่ยากดอกข้อยบ่ค่อยกินปานใดยามแลง
เขาบ่ให้กินกันทำนะ เดี๋ยวนี้ก็เซาเฮ็ดคลิปอันนั้นแล้ว เซาเฮ็ดคลิปกินแล้วนะ
ยายบอกไปเย็น
เอายายพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ของยายไปเย็น
สิพันออกแล้วนี่
นอนพ่อบ่หรือว่าข้าวเย็นนะ
ได้หุงข้าวหลายหุงข้าวไปวัด หุงข้าวเพื่อ หลายแห่งนะ เหมือนจะไปผู้สั่งฝากมานำเลย ครับว่า
ครับเวียนเด้อ
เพราะงานธุรการน่ะ
ผมเอาอยู่มาตุกนี่นะ
ศาสตร์อนุญาตอนุมัติ
บอกเด็กน้อยหน่อยเด้อ
เป็นหยัง
แล้วเอาอย่างเอามาไว้นี่ ครูก็สิมาเห็น
จอดได้อยู่ บ่ต้องไปบอกบ่ต้องไปว่าเขา เดี๋ยวเด็กน้อยมันสิก้าวร้าวนะบ่ต้องไปว่ามัน บ่ต้องไปว่ามันหน่อยอย่าเด็กน้อยมันสิก้าวร้าว
มันจอด
ปล่อยมันเลย
เป็นหยังดอกก็
ก็บอกยายบอกบ่ได้
บ่ตามภาษา
เออบ่
วัยรุ่นล่ะก็คือเฮาล่ะ
ต้องไปว่าเขาดอก
ยายบอกบ่ได้
บอกบ่ได้ก็สร้าง ปล่อยไปโลด
บ่เป็นหยังดอกยายปล่อยเลย
อันสิบอกอยู่ไอ้อันนั้น
ผมก็บ่ได้เลิกงานมาใหม่ดอก
มันมาเถื่อเถื่อบอกมัน
เด็กน้อยก็เลิกงานบ่ายสามผมก็เลิกงาน 4 โมงแลง
เถื่อ
เป็นหยัง เรามาจอดไว้ มันเป็น
มันมาสวย
หึ
มาสวยเอาบ่ให้เขา บ่ให้เขาโรงเรียน
อืมเราเลยเอารถมาจอดนี่
อืม
ผมมึงบ่โทรเดี๋ยวมันมาสิขอเบอร์โทรมัน โทรมาหามัน
แต่รถเสียมาให้ยากเด้ คันละเกือบแสนหกเจ็ดหมื่น
อืม
รถเสียมาแล้วเราบ่ได้เกี่ยวเด้
มันก็ฉลาดมันว่า
กล้องวงจรปิดก็ไปเบิ่งเอา
มันฉลาด
เพราะว่าเราบ่ได้รับจอดรถนะ
มันก็สิ มันฉลาดมันก็ว่าโอ้ยอยู่นี่มีกล้องโอ้นี่
อืม
บ่ได้มาขอยายอยู่บ่
ฮะ
ยามมาจอดได้มาบอกยายบ่
บอก
เถื่อมัน
บ่
บางคนก็บ่รู้จักบอกอยู่บางคนก็บ่บอก
บ่ ถ้าบอกมันก็คือ
ขอ อันนั้นนั้น เอา เดี๋ยวอัน
โอเคครับส่ำนี้นะครับ
พอยายบอกว่าครูโรงเรียนเจ้าเด้อมาอยู่นี่
แซ่บ